น่านจัดอบรม ปฐมนิเทศ สามสิบสอง สาวงามพร้อมจับหมายเลขผู้เข้าประกวดนางสาวน่าน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ที่โรงแรมน่านศรีปันนา รีสอร์ท นายชัยนรงค์ วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดนางสาวน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการประกวดนางสาวน่านปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ในงานประจำปีและของดีเมืองน่าน โดยในปีนี้มีบริษัท กมลบาลรับที่จะดำเนินการจัดประกวด เพื่อให้งานมีลักษณะเป็นสากล ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้เป็นการจัดอบรมและปฐมนิเทศผู้เข้าประกวด พร้อมทั้งจับหมายเลขประจำตัวผู้เข้าประกวดอีกด้วย โดยในปีนี้มีสาวงามสนใจสมัครเข้าร่วมประกวด นางสาวน่าน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น สามสิบสอง สาวงาม โดยก่อนเข้ารับการอบรมและปฐมนิเทศ ผู้เข้าประกวดและพี่เลี้ยงจะต้องเข้ารับการ เอ ที เค ผลเป็นลบก่อนจึงจะเข้ารับการอบรมและปฐมนิเทศได้ภายใต้มาตรการที่เข้มข้น สำหรับการประกวดในปีนี้ภายใต้ภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้เข้าประกวดทุกคนรวมทั้งพี่เลี้ยงนางงามจะต้องแสดงผลการฉีดวัคซีน สอง เข็มขึ้นไป และในวันประกวดจะต้องแสดงผลการตรวจ เอ ที เค ด้วย การประกวดในปีนี้ดำเนินงานโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน มีการประกวดในชุดกีฬา ชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ ชุดผ้าซิ่นงาม และชุดซิ่นน่าน เบญจภาคี ราชินีแห่งจิตรลดา สำหรับรางวัลและเงินรางวัลต่างๆประกอบด้วย รางวัลชนะเลิศ นางสาวน่าน เงินรางวัล สองหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพาย รถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย เงินรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลแม่หญิงน่าน นุ่งซิ่นงาม เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลขวัญใจมหาชน เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลผิวสวย เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลนางงามสุขภาพดีจากมาม่า เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย รางวัลขวัญใจไทย แบบ เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมสายสะพาย โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวน่าน และรองนางสาวน่าน จะต้องดำเนินภารกิจและปฏิบัติงานตามที่จังหวัดน่านกำหนดเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับตำแหน่ง นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน